อย เลื่อนมาเรื่อยระยะห่าง ความเร็วสม่ำเสมอนะครับความเร็ว บุ้ม เข้าหากลาง หยุดอยู่ตรงกลางครับหนึ่งสองแล้วก็ยก แบบนี้ ร้อนแดงดำ แล้วเป็นสีส้ม คู คู เป็นแบบนี้ คูอาร์คไปเนี่ย ปุ๊บอยู่กับที่อันนี้มันก็พ่นไป ใช่ไหมอยู่กับที่ครับ แล้วก็ค่อยเลื่อนมาให้มันสม่ำเสมอกันข้อ ข้อที่สี่ความเร็วสม่ำเสมอกัน คล้ายๆวนมาเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนเลื่อนมาเรื่อยเลื่อนมาถึงจุดตรงกลาง โทษทีมาถึงจุดเริ่มต้นปุ๊บ เข้าหากลาง เข้าใจปะ แล้วก็หยุดอยู่กลางหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ยกคล้ายๆไอไอไอศครีมไอติมอ่ะเข้าใจปะ
ก็วนเงี้ยเหรอ
วนใช่มันก็
พอมาถึงจุดเริ่มต้นก็เข้ากลาง
ใช่มันก็ไปสม่ำเสมอไปปุ๊บมาถึงจุดเริ่มต้นปุ๊บเข้าหากลางแล้วก็นับในใจหนึ่งสองสามแล้วก็ยกมา มันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะหลอมอย่างนี้คล้ายๆก้นหอยหรือไอไอศครีมเนี่ย เคาะง่ายออกง่ายอย่างนี้เลย ออกเป็นแผ่นนี้เลยสวยอย่างเงี้ย อันนี้คือได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย โอเคไหมครับ ถามว่ายาก มันก็ถ้าเราตามองค์ประกอบมันก็ไม่ได้ยากเลยค่อยๆคิดค่อยๆทำ ค่อยๆเคลื่อนที่ค่อยๆลองผิดลองถูกไว้เป็นแบบไหนช้าเป็นแบบไหน โอเคไหมครับ โอเคนะ ดังนั้นอีกอีกอันหนึ่งครูไม่อยากให้ทำไม่อยากให้ทำ ก็คือเข้าใจอยู่เราเริ่มใหม่ ลวดเชื่อมเนี่ยมันจะติดแบบนี้ครับดูดู มันจะติดแบบนี้ให้เรารีบรีบสะบัดดูดู เนี่ยดู ลวดเชื่อมอย่างเงี้ย เราระยะไม่ได้มือใหม่ก็ไปเงี้ยลวดเชื่อมมันจะค่อยๆติดรีบสะบัด ให้รีบสะบัดออก เข้าใจปะ มันลวดเชื่อมมันก็จะแตกเงี้ยเห็นไหมเห็นไหม มันแตกเงี้ย ก็คือมันจะดูดหรือติดกับชิ้นงานเลย วิธีแก้ปัญหานะครับก็คือ ให้เราทำการลูดแบบนี้ก่อน ลูดลูดแบบนี้ลูดลูดหน้ากากปิดลูดอย่างเงี้ย ลูดไปลูดไปเงี้ย ให้มันเป็นแอ่งแบบนี้ เข้าใจไหมให้เป็นแอ่งแบบนี้ เวลาเราเคาะไปมันก็อาร์คติดเลยเป็นแอ่งเงี้ยแอ่งกระทะอย่างเงี้ย คล้ายๆฟักฟักเชื่อมเป็นแอ่งกระทะอย่างเงี้ยเงี้ยอาร์คไปดู เคาะไปปุ๊บมันติดเลยเคาะปุ๊บมันติดเลย เข้าใจไหมมันก็ติดแล้วก็ตามองค์ประกอบตรงนั้นเลย เข้าใจไหม ดังนั้น ห้าม ถ้าติดรีบสะบัด ห้ามติดกับชิ้นงานยาว